สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่อง Hall's Diner ร้านอาหารของนายฮอตอนที่สี่ นางเอกเสนอค่าจ้างให้พระเอกสามล้านวอนต่อเดือน บวกกำไรอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แต่พระเอกกลับไม่สนใจ เพราะเมื่อใดที่เขากลับไปโชซอนได้ เงินที่นี่ก็จะไม่มีความหมายอะไรกับเขาเลย อีกอย่าง ตอนนี้เขาก็อยากจะสนใจแค่เรื่องหาทางกลับไปโชซอนเท่านั้น ไม่อยากไปเสียเวลากับเรื่องอื่น ทว่าในตอนที่พระเอกกำลังจะเดินจากไป นางเอกก็ได้ทักขึ้นมา คุณไม่มีที่ไปไม่ใช่เหรอคะ คุณติดอยู่ที่นี่มาสามวันแล้วนี่ ตั้งใจจะนอนข้างถนนไปตลอดงั้นเหรอ แต่หากคุณมาทำงานกับฉัน คุณจะมีทั้งที่พักและอาหารให้กินเลยนะ พอได้ยินแบบนั้น พระเอกก็วิ่งพรวดกลับมานั่งทันที การจากไปตอนนี้อาจจะดูเสียมารยาทไปหน่อย งั้นข้าจะลองฟังท่านพูดต่ออีกสักหน่อยก็แล้วกัน นางเอกก็เลยอธิบายระบบการทำงานให้พระเอกฟัง โดยอ้างว่าพวกเขานั้นจะอยู่กันแบบครอบครัว พระเอกจึงขอคิดดูก่อนสักคืนก็แล้วกัน วันนี้ข้าเหนื่อยมากเลย จากนั้นพระเอกก็ถอดเสื้อนอกของตัวเองออกมา แล้วบอกให้นางเอกเอาไปซักให้ เหมือนที่ครอบครัวเขาทำกันน่ะ นางเอกที่ไม่มีทางเลือก จึงทำได้เพียงซักไปบ่นไป ตอนแรกฉันคิดว่าตานี่เป็นคนบ้า แต่ดูแล้วเขาน่าจะเป็นจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ซะมากกว่า คืนนั้น พระเอกก็ได้นอนหลับฝันเห็นแม่นางแมซังในยุคโชซอน เธอได้มาหาเขาพร้อมกับใบหน้าที่เศร้าหมอง แต่เขากลับไม่ได้ยินในสิ่งที่เธอพูดเลย ก่อนพระเอกจะตื่นขึ้นมาในเช้าวันรุ่งขึ้น เพราะโดนนางเอกปลุก นางเอกได้ร่างสัญญาจ้างมาเสร็จสรรพ พยายามบังคับให้พระเอกประทับลายนิ้วมือ แต่พระเอกกลับคิดว่านี่คือสัญญาทาสที่จะทำให้ลูกหลานของเขากลายเป็นทาสเธอตลอดไป เขาก็เลยไม่ยอมประทับตาให้ ก่อนพระเอกจะลุกขึ้นบอกว่าวันนี้เขามีธุระ ไว้คุยเรื่องนี้หลังจากที่ข้ากลับมาละกัน แต่เนื่องจากเสื้อที่พระเอกให้นางเอกซักเมื่อคืนมันยังไม่แห้ง นางเอกก็เลยพาพระเอกไปหาซื้อชุดฮันบกชุดใหม่ เธอพยายามเลือกชุดที่ถูกที่สุดให้กับพระเอก ทว่าพระเอกก็ดันไปถูกใจชุดราคาแพงๆ นางเอกจึงจำใจต้องยอมจ่าย เพื่อเอาใจให้พระเอกยอมมาร่วมงานกับเธอ ขณะเดียวกัน เชฟอีก็ตั้งใจมาหานางเอกที่ร้านแต่ก็ไม่เจอ ก่อนเขาจะได้รับสายจากใครบางคน และเขาก็ได้บอกกับคนคนนั้น ว่าทุกอย่างน่าจะเรียบร้อยอีกในไม่กี่วัน ดังนั้นเดินหน้าตามแผนต่อไปได้เลย ระหว่างนั้นเอง ดาราสาวจองมีซอนก็ได้เดินทางมาถึงพอดี และพบเข้ากับเชฟอี ที่กำลังโดนแฟนคลับมากมายรุมขอถ่ายรูป ทำให้เธอรู้ว่าเชฟอีคนนี้ก็ดังเหมือนกันแฮะ หากได้ไปยืนถ่ายรูปข้างเขาสักช็อตก็คงฟังดูไม่เลว ง่ายๆก็คือ เธออยากให้ตัวเองมีข่าวฉาวคู่กับเขา เพื่อให้เธอกลับมามีกระแสอีกครั้งนั่นเอง พอคิดได้แบบนั้น เธอก็ตัดสินใจกลับไปแต่งตัวเนรมิตตัวเองใหม่ แล้วค่อยกลับมาคุยงานกับเชฟอีในร่างที่ perfect ที่สุด ฝั่งพระเอกก็ได้มาต่อที่ร้านทำผม นางเอกจึงทำได้เพียงบ่นกับตัวเอง ที่เธอต้องมาเสียเงินไปฟรีๆ กับตาจิ้งจอกเจ้าเล่ห์อย่างพระเอก เธอก็เลยคิดที่จะเลิกยึดติดกับพระเอก แล้วค้นหาเชฟดีๆสักคนในเว็บหางาน ทว่าพอเห็นค่าจ้างเท่านั้นแหละ เธอก็เปลี่ยนใจกลับมายึดติดกับพระเอกตามเดิม ก่อนเธอจะนั่งรอพระเอกตัดผมจนพลอยหลับไป และตื่นขึ้นมาเจอเข้ากับพระเอกลุคใหม่ที่เห็นแล้วถึงกับใจเต้นแรงตึกตัก ทว่าในเวลาเดียวกันนี้เองพระเอกก็มองไปเห็นเข้ากับจองมีซอนที่เดินลงมาจากบันไดเขาจึงรีบตะโกนเรียกเธอว่าแมซังพร้อมวิ่งตรงเข้าไปหาเธอเธอจึงรีบวิ่งหนีขึ้นรถจากไปเพราะเธอคิดว่าที่พระเอกตามเธอก็เพราะเขาจำได้ว่าเธอเป็นดาราก่อนนางเอกจะวิ่งตามมาบ่นพระเอกที่จู่ๆเขาก็วิ่งพรวดพราดออกมาแบบนั้น พระเอกจึงอธิบายว่าเขาเจอคนรู้จักนางเป็นศิลปินที่ข้าชื่นชมมากตอนอยู่ที่โชซอนนางเอกก็เลยถามว่าตกลงแล้วพระเอกจะเอายังไงกันแน่เรื่องร้านอาหาร พระเอกจึงสวนว่านางเอกช่างเป็นคนใจร้อนยิ่งนักข้าบอกแล้วไม่ใช่หรือว่าจะให้คำตอบหลังจากที่ข้าทำธุระสำคัญเสร็จนางเอกจึงได้ได้ถอนหายใจแบบเซ็งๆแล้วเดินติดตามพระเอกต่อไปเพื่อกันพระเอกชิ่งหนี พระเอกได้เดินทางกลับมาที่พระราชวังช้างด็อกอีกครั้งและนั่งลงถวายการคำนับพระราชาอยู่ที่หน้าตำหนักทองพระโรงสัญญาว่าตนนั้นจะหาทางกลับไปยังโชซอนให้จงได้ ทว่าท่าทางแปลกๆของพระเอกดันทำให้เขากลายเป็นจุดสนใจของนักท่องเที่ยวที่เดินผ่านไปผ่านมา ทำให้นางเอกที่อยู่ด้วยรู้สึกอายจนแทบอยากจะมุดแผ่นดินหนีซึ่งหลังจากพระเอกแสดงตนเป็นข้ารับใช้ผู้ภักดีเสร็จเขาก็ตั้งใจว่าจะไปแสดงความกตัญญูต่อบิดาของตนต่อดังนั้นเราไปพบพ่อผู้ล่วงลับของข้ากันเถอะในโชซอนข้าฝังร่างท่านพ่อไว้ที่ยองอินแต่เนื่องจากแผ่นดินมีการเปลี่ยนแปลงอันดับแรกเราคงต้องค้นหาก่อน เล่นเอานางเอกถึงกับฟิวขาดโยนของลงพื้นตอบตกลงพระเอกด้วยความหงุดหงิดเชื่อเขาเลยค่ะฉันจะทำฉันกลายเป็นคนทุ่มเทเพื่อปกป้องร้านอาหารของแม่ตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ยฉันคงเสียสติไปแล้วจริงๆไปเลยจะไปที่หลุมศพพ่อคุณหรือโชซอนก็เชิญเลย พระเอกจึงยิ้มแล้วบอกว่างั้นปลาทูย่างถ่านเป็นเช่นไร ทำให้นางเอกยิ่งหัวเสียหนักขึ้นไปอีกที่พระเอกมาขอให้เธอเลี้ยงอาหารคุณยังมีจิตสำนึกบ้างไหมเนี่ย พระเอกอธิบายข้าหมายถึงอาหารรายการแรกของร้านต่างหากล่ะข้าไม่ได้มีแผนจะค้นหาหลุมศพท่านพ่อวันนี้อยู่แล้วก่อนจะถึงช่วงเวลาที่สำคัญข้าก็แค่อยากทำความเคารพต่อพระราชวังก่อนก็เท่านั้นแม้ว่าบ้านเมืองของข้าจะล่มสลายไปแล้วอย่างไรเสียข้าก็มาจากโชซอน ถึงอย่างนั้นนางเอกก็ยังหงุดหงิดอยู่ดีเดินเข้าไปทุบพระเอกรัวๆที่เขาดึงเกมลากเธอมาถึงที่นี่ทั้งทั้งที่เขาตั้งใจจะร่วมมือกับเธอตั้งแต่แรกแล้ว ในทางกลับกันมีซอนในชุดจัดเต็มก็ได้เดินทางมาพบเชฟอีเพื่อพูดคุยเรื่องงานพรีเซนเตอร์แต่เนื่องจากมีซอนมาช้ากว่าเวลานัดเกือบสองชั่วโมงเชฟอีก็เลยปฏิเสธไม่ยอมร่วมงานกับเธอและได้เชิญมีซอนออกจากร้านอาหารไปเพราะพวกเขาต้องเตรียมตัวต้อนรับลูกค้า เล่นเอามีซอนถึงกับเหวอก่อนเธอจะขอนั่งรอเชฟอีจนกว่าเขาจะทำงานเสร็จเพื่อชดเชยที่เธอมาสายเชฟอีก็เลยตามใจปล่อยให้เธอรอตามที่เธอต้องการ มีซอนจึงกลับไปนั่งรอในรถบ่นกับผู้จัดการว่าหลังจากที่มีข่าวการเดทของเธอกับเชฟอีหลุดออกไปเธอจะจบเรื่องนี้ทันทีโดยเธอจะเป็นฝ่ายทอดทิ้งเขาอย่างโหดร้ายแต่เธอก็โดนผู้จัดการดับฝันซะก่อนและขอให้เธอกลับมาโฟกัสเรื่องการถ่ายโฆษณาดีกว่า ถึงอย่างนั้นมีซอนก็มั่นใจอยู่ดีว่าเชฟอีเริ่มสนใจเธอแล้วและต่อให้เธอจะดังเพราะข่าวฉาวมันก็ถือว่าดังเหมือนกัน เย็นวันนั้นเมื่อพระเอกนางเอกกลับมาถึงร้าน พวกเขาก็ได้เห็นเข้ากับรถของมีซอนที่จอดปิดหน้าร้านของพวกเขาอยู่ทำให้พระเอกไม่พอใจเดินเข้าไปตะโกนบอกให้คนในรถออกมาทำให้มีซอนตกใจมากเพราะเธอจำได้ว่าพระเอกคือคนที่ไล่ตามเธอตอนอยู่ที่ร้านทำผมเธอก็เลยคิดไปว่าพระเอกต้องเป็น stalker แน่ๆทว่าพอผู้จัดการจะลงไปจัดการให้มีซอนก็บอกว่าไม่ต้องเธอบอกว่าเป็นความผิดของเธอเองเพราะความสวยของเธอทำให้คนตกหลุมรักและพอได้ตกหลุมรักแล้วก็จะลืมยากนี่แหละคือสภาพของเชฟอีในอนาคตจากนั้นเธอก็บอกให้ผู้จัดการขับรถออกไป พระเอกก็เลยบ่นตามหลังทำผิดไม่รู้จักขอโทษช่างไร้ยางอายจริงๆ ต่อมาผู้จัดการกับมีซอนก็ได้เข้ามาคุยงานกับเชฟอีและเนื่องจากมีซอนมี skill การแสดงที่ต่ำเตี้ยเรียดินเชฟอีก็เลยบอกให้เธอลืมแผนงานก่อนหน้านี้ไปให้หมดไม่ต้องแสดงอะไรมาทำเป็นเรียลลิตี้คุณจะต้องกินอาหารของผมจริงๆแล้วเราจะบันทึกปฏิกิริยาของคุณไว้ตามความเป็นจริงทว่ามีซอนกลับไม่อยากทำงานนี้เพราะเธอไม่เคยทำ react อาหารมาก่อนฉันค่อนข้างเรื่องมากเรื่องอาหารการกินนะคะฉันไม่เคยกินอะไรแล้วรู้สึกว่ามันอร่อยเลยเชฟอีจึงยิ้มแล้วบอกว่ามันไม่ใช่ปัญหาเพราะคนที่ทำอาหารก็คือผมผมรับรองได้เลยว่าคุณจะต้องพูดออกมาว่าอร่อยมาก ค่ำวันนั้นพระเอกนางเอกก็ได้ออกมาหาซื้อวัตถุดิบด้วยกันแต่พระเอกดันติเรื่องคุณภาพของปลาทูออกมาชุดใหญ่ต่อหน้าต่อตาเจ้าของร้านบอกว่าต่อให้กินฟรีๆเขาก็ไม่เอา ทำให้เจ้าของร้านฉุนกึกสาดเกลือไล่พระเอกทันทีนางเอกจึงถามพระเอกว่าเขารู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไงพระเอกเล่าว่าเขาเรียนมาจากท่านพ่อเพราะพ่อของเขาชอบกินปลาทูย่างถ่านเป็นอย่างมากก่อนพระเอกจะมองไปเห็นร้านขายปลาทูที่คุณภาพถูกใจแต่ราคาดันสูงลิ่วจนนางเอกไม่กล้าซื้อ พระเอกจึงทวงขึ้นมาว่าจะให้ขายอาหารคุณภาพต่ำในวันเปิดร้านวันแรกงั้นหรือท้ายที่สุดนางเอกก็เลยต้องยอมพระเอกอีกครั้งไม่เพียงแค่นั้นพระเอกยังได้ขอให้นางเอกซื้อเค้กข้าวถั่วแดงไปเสิร์ฟให้ลูกค้าในวันเปิดร้านด้วยเพื่อช่วยปัดเป่าความชั่วร้ายแต่นางเอกกลับปฏิเสธเพราะเธอรู้สึกว่ามันสิ้นเปลืองเกินความจำเป็นก่อนพวกเขาจะเดินเข้าไปซื้อบวบกับคุณลุงท่านหนึ่งซึ่งก็คือท่านลุงปริศนานั่นเองแต่หลังจากเดินจากมาได้ไม่นานพระเอกกลับรู้สึกคุ้นหน้าท่านลุงขึ้นมาและนึกออกว่าท่านลุงคนนี้ก็คือท่านลุงในยุคโชซอนที่พูดจาแปลกๆกับเขาตอนที่เขาเอาปลาไปให้ทว่าพอพระเอกหันกลับไปดูท่านลุงก็หายตัวไปแล้วแถมเจ้าของร้านแถวนั้นก็บอกว่าไม่เคยมีใครนั่งอยู่ตรงนี้เลยทำให้นางเอกรู้สึกขนหัวลุกขึ้นมาชวนพระเอกเดินกลับไปซื้อเค้กข้าวถั่วแดงทันที เช้าวันรุ่งขึ้นพระเอกนางเอกก็ได้มาเยี่ยมแม่นางเอกที่โรงพยาบาลเพื่อบอกแม่เรื่องที่วันนี้พวกเขาจะกลับมาเปิดร้านอาหารของแม่อีกครั้ง ทางเชฟอีก็ได้มาบอกกับมีซอนกระทันหัน ว่ารายการในวันนี้จะเป็นรายการสด ซึ่งนอกจากมีซอนแล้ว เขายังได้เชิญอินฟูมาร่วมชิมอาหารด้วยอีกหลายคนทำให้มีซอนรู้สึกไม่พอใจขึ้นมา ที่เขาไม่แจ้งเรื่องพวกนี้กับเธอก่อนล่วงหน้า เชฟอีก็เลยยอกย้อนกลับ คุณจะบอกว่าคุณไม่สามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆได้งั้นเหรอครับ จะบอกว่าตัวเองไม่ professional สินะ พอพูดจบเชฟอีก็เดินจากไปทันที ปล่อยให้มีซอนนั่งอึ้งอยู่คนเดียว ถึงอย่างนั้นการถ่ายทำทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดี เป็นไปตามที่เชฟอีคาดไว้ มีซอนแสดงออกมาอย่างชัดเจนว่าอาหารของเชฟอีอร่อยมากทว่าพอกินเข้าไปมากๆ เธอกลับรู้สึกแปลกๆขึ้นมา เธอจึงได้ขอเชฟอีพักสักครู่ แต่เชฟอีก็ไม่ยอม อ้างว่าจะหยุดไลฟ์สดกลางคันไม่ได้ ภาพได้เล่าย้อนกลับไปในอดีต มีซอนเคยเป็นดาราเด็กที่มีชื่อเสียงมาก แต่พอเธอเริ่มโตขึ้น ความนิยมของเธอก็เริ่มลดลง เธอจึงพยายามทำตัวให้ดูเด็ก แต่งตัวเหมือนเด็ก กินขนมเหมือนเด็กอยู่ตลอด และความกดดันที่มากมายนั้น มันก็ส่งผลให้เธอมีอาการคลื่นไส้เวลากินอาหาร ด้านพระเอกนางเอกก็ได้เปิดร้านอาหารอย่างเป็นทางการแล้ว แต่ร้านของพวกเขากลับเงียบกริบ ไม่มีลูกค้าเข้าร้านเลยแม้แต่คนเดียว ทว่าในขณะที่นางเอกรู้สึกกังวล พระเอกกลับเอาแต่นั่งสงสัย ว่าทำไมที่นี่ถึงได้มีคนที่หน้าตาเหมือนกับคนที่เขารู้จักในโชซอนอยู่ด้วย เขาก็เลยหยิบเค้กข้าวถั่วแดงขึ้นมากล่องหนึ่ง แล้วเดินตรงไปที่ร้านของเชฟอี ซึ่งในเวลาเดียวกันนี้เอง มีซอนที่กำลังไลฟ์สดทานอาหาร ก็ได้มีอาการคลื่นไส้ขึ้นมาขณะกินอาหารของเชฟอี เธอจึงได้วิ่งออกมาอาเจียนหน้าร้าน ทำให้เจอเข้ากับพระเอกที่เดินเข้ามาในร้านพอดี และพระเอกก็ยังคงคิดว่าเธอคือแมซัง ไม่นาน เชฟอีก็เดินออกมาหามีซอนด้วยความโกรธ เธอคิดจะทำอะไรของเธอ คิดจะทำลายอาชีพฉันหรือไง เธอคิดจะรับผิดชอบเรื่องนี้ยังไงฮะ พระเอกที่เห็นแบบนั้น ก็เลยเดินเข้ามาแทรกกลางระหว่างทั้งสองคน ข้าไม่รู้หรอกนะว่าเกิดอะไรขึ้น แต่การรั้งคนป่วยไว้แบบนี้ไม่ดีเลยนะขอรับ พระเอกพูดกับเชฟอีไป พร้อมกับส่งสัญญาณมือด้านหลังให้มีซอนรีบหนีไป พระเอกพยายามรั้งเชฟอีไว้ โดยการมอบเค้กข้าวถั่วแดงให้กับเชฟอี สิ่งนี้จะทำให้จิตใจของท่านสงบลงขอรับ ในทางกลับกัน ที่ร้านของแม่นางเอกก็ดันมีลูกค้าเข้า แต่พ่อครัวกลับไม่อยู่ นางเอกจึงได้ไปตามพระเอกกลับร้าน ทำให้เชฟอีหัวเสียขั้นสุด เมื่อรู้ว่าพระเอกนางเอกร่วมมือกันเปิดร้านอาหารต่อ แถมพระเอกยังมานั่งย่างปลาหน้าร้านกลิ่นหอมฉุย ดึงดูดความสนใจ ทำให้มีลูกค้ามากมายมายืนต่อคิวกันเต็มหน้าร้าน และตอนที่สี่ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ